สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคยสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกัปตันทีม ซึ่งหลายๆคนก็อยากรู้แล้วนะครับว่ากัปตันทีมจะเป็นกัปตันปาวานคนเดิม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นกัปตันนุสลา หรือไม่ก็เป็นกัปตันชมพู่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ และสิ่งที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะครับ ก็อยากจะถามแฟนวอลเลย์บอลนะครับว่าอยากเห็นใครกลับมาทำหน้าที่กัปตันทีมอีกครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ผ่านกันเป็นกัปตันทีมมาแล้ว จากการประกาศรายชื่อนะครับ ซึ่งก็มีนุสลาต้อมคำพ่วงเข้าไปด้วย นั่นก็คือหนึ่งผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ และในการไปศึกโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ รอบคัดเลือกจะเป็นใครที่มีโอกาสเป็นกัปตันทีม ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับจะเราจะเห็นว่านุสลาก็เป็นผู้เล่นที่เคยเป็นกัปตันทีมมาแล้วนะครับ ซึ่งกัปตันทีมที่นุสลาเคยทำก็เป็นทั้งกัปตันทีมในฐานะทีมชาติไทย และก็เป็นกัปตันทีมในฐานะลีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นไดมอนด์ฟู้ดนะครับ นครราชสีมา นุสลาก็เคยเป็นกัปตันทีมมาแล้ว ในตรงนี้นะครับเราจะย้อนไปดูนะครับก่อนหน้านั้นนะครับนุสลาก็เคยเป็นกัปตันทีมให้กับทาง Diamond Food มาแล้วนะครับ รวมถึงสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีนะครับที่ผ่านมารวมถึงการเป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยในช่วงนั้นนะครับ น่าจะเป็นการแข่งขันในปีที่มีการคัดโอลิมปิกที่โคราชนะครับ ซึ่งปีนั้นนุสลาเองก็เคยได้รับตำแหน่งหรือว่าเคยเป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยของเรามาแล้ว ก็มีหลายๆคนนะครับก็อยากให้นุสลากลับมาเป็นอีกครั้งถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เวลาได้จับไมค์ให้สัมภาษณ์หรือว่าเวลาไฟท์ในการแข่งขันในแมตช์ต่างๆนะครับ ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือทางพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ทำหน้าที่กัปตันทีมได้อย่างยอดเยี่ยม และเคยได้รับการเป็นกัปตันทีมน่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือช่วงหลังจากโควิดนะครับหลังจากที่ชุดนี้จะได้มาเล่นเต็มทีม ก็มีการประกาศกัปตันทีมเป็นพรพรรณชมพู่นะครับ ซึ่งก็ได้ไปทำหน้าที่ตัวเองเต็มๆหนึ่งปี แฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามก็ได้เห็นความสามารถและก็ศักยภาพของชมพู่ และก็มีแฟนๆหลายคนนะครับ ก็อยากให้ชมพู่กลับมาเป็นกัปตันทีมอีกครั้ง ด้วยความคล่องแคล่วว่องไว และการให้สัมภาษณ์ที่น่าฟังนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆเรียกร้องอยากให้กลับมาทำหน้าที่กัปตันอีกครั้ง ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกัปตันปัจจุบันอยู่แล้ว นั่นก็คือปาวานหรือว่าปิยนุชนะครับ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม และก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับ และก็เล่นได้ยาวนานมาแล้ว การที่ได้มามีโอกาสมาเป็นกัปตันแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นจังหวะหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของนักกีฬาคนหนึ่งที่เล่นมาถึง ในระยะสูงสุดแล้วก็เป็นกัปตันทีมให้กับน้องๆเป็นผู้นำให้กับน้องๆด้วยซึ่งตรงนี้นะครับยังเป็นไปได้สูงที่ปิยนุชนะครับจะเป็นกัปตันไม่ว่าจะเป็นรายการใดก็ตามนะครับในปีนี้น่าจะเป็นทางปิยนุชทั้งหมดเนื่องจากว่าการแข่งขันคัดโอลิมปิกรอบสิบห้าคนนุศรานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่ไปร่วมทัพกับ ศึกคัดโอลิมปิกในครั้งนี้แต่ก็เป็นในฐานะเสริมนะครับไม่ได้เป็นตัวหลักหรือว่าเป็นผู้เล่นที่กลับมาอย่างถาวรเพียงแต่ว่าในช่วงสำคัญคัดโอลิมปิกแบบนี้มีนุศราเข้าไปช่วยเพื่อให้เกมของเซตเตอร์สมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นเองและก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นปิยนุชคนเดิมนะครับที่เป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติไทยของเราเนื่องจากการแข่งขันคัดโอลิมปิกจบชุดนี้ต้องไปแข่งขันในรายการเอเชียนเกมต่อและก็ใช้ผู้เล่นเพียงสิบสองคนและเป็นไปได้ที่ไม่มีนุศราอย่างแน่นอนดังนั้นนะครับก็น่าจะยังคงเป็นกัปตันปิยนุชคนเดิมนะครับที่ทำหน้าที่และเชื่อว่ายังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดิมและนี่ก็คือสามผู้เล่นนะครับที่มีได้เคยได้เป็นกัปตันทีมมาแล้วและก็แฟนๆเรียกร้องอยากให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาที่จะทำการแข่งขันคัดโอลิมปิกในเร็วๆนี้รวมถึงการที่แฟนๆได้ลุ้นแล้วก็อยากเห็นนักกีฬาบางคนนะครับหรือว่ากัปตันบางคนที่อยากให้กลับมาเป็นกัปตันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักนะครับของแฟนวอลเลย์บอลที่มีต่อนักกีฬาและก็ยังเชื่อว่านักกีฬาทุกๆคนก็ทำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใดก็ตามนะครับก็คอยเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปแอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปทางช่อง Koh NSD ทุกท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้รบกวนแฟนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์รวมถึงสามารถให้กำลังใจทางช่องด้วยการสมัครสมาชิกและก็สนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ